วันนี้เราก็มากับแฟนแมนยูตัวจริงครับผม ใครเข้ามาแล้วรับชมแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผม วันนี้เรามาวิเคราะห์ข่าวสารทั่วไปครับผมของแมนยูครับผมล่าสุดนะครับ จัสติน มูฮัมหมัดอัลธานีครับผม พูดประเด็นนี้ก่อนเลย คือ ประเด็นนี้ครับผม ข่าวสารนี้เป็นอะไรที่แบบ โคตรโคตรสุดๆอ่ะโคตรน่ารำคาญอ่ะ ไอเกเซอร์นี่ก็ จริงๆนะแม่งไม่สรุปสักที แต่เปอร์เซ็นต์อ่ะยังไงก็ต้องขายครับถ้าไม่ขาย บอกเลยว่าเกเซอร์นี่ โดนฟ้องขึ้นศาลแน่นอนครับ หุ้นส่วนเขาไม่ยอมแน่นอนครับ แล้วก็ อะไรนะครับ เปอร์เซ็นต์ของทางมูฮัมหมัดอัลธานีครับผมของกาตาร์ครับ เปอร์เซ็นต์ยังไงก็ แน่นอนครับ น่าจะไปทางมูฮัมหมัดอัลธานีครับกาตาร์ครับ เพราะว่าของทาง เซอร์จิมแลนกิตครับ น่าจะโดนเกี่ยวกับเรื่องการไปกู้ตังค์เพราะว่าทางพรีเมียร์ลีกเขา ผิดกฎครับผมไม่ให้กู้ตังค์ครับต้องใช้เงิน โดยการซื้อครับไม่ใช่ว่าให้เอาเงินมากู้ตังค์แล้วเป็นหนี้ครับผม เปอร์เซ็นต์ยังไงกาตาร์ได้แน่ๆครับแต่ ยังไม่แถลง เป็นทางการครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะยืดเยื้อไปถึงไหน มีผลกระทบกับการซื้อตัวนักเตะด้วยนะครับ ที่เขาว่า ทาง บอร์ดบริหารน่ะ ให้เงินมาซื้อ แค่120 ล้านปอนด์ครับผม ให้ทางเทนฮากมาช้อปปิ้งนะครับ ผมว่าไม่น่าพอ เพราะว่าถ้าซื้อกองหน้าคนเดียวก็แทบจะ ไปไม่รอดแล้วครับ คนเดียวก็จบแล้วครับผม นะ ไม่น่าจะรอดนะ ถ้ากะตราบใดกาตาร์ยังไม่ได้ครับแล้วตลาดนักเตะมันเปิดแล้วด้วย เราจะได้ใครคนแรกเรายังไม่รู้เลยแม่งยืดเยื้ออยู่งั้นนะ <coughs> นะ นานมากนานโคตร บอกเลยครับผม แมนยู บอกเลยว่า เป็นอะไรที่ยาก ถ้าเกิดไปเอาแฮร์รี่เคน จบนะครับ แฮร์รี่เคนนี่คนเดียวก็100 ล้านปอนด์หรือ80 ล้านปอนด์เนี่ยครับ เขาเรียกไปคนเดียวก็แทบซื้อใครไม่ได้แล้วครับ นะแฮร์รี่เคนเนี่ย ดิวน่าจะล้ม มีสิทธิ์อดด้วยซ้ำ น่าจะหันไป ก็ตักสลายอะไรนะน้องกองหน้าของเดนมาร์กอ่ะ ออยรุตอ่ะ อาจจะมีสิทธิ์นะ แต่ตอนแรกโอ้โหค่าตัว50ล้านปอนด์เอง อยู่ไปอยู่มาค่าตัวเพิ่ม จะ80ล้านปอนด์แล้วครับ กองหน้าตัวเป้าครับ แต่ตอนนี้เราก็ดีใจด้วยนะครับที่เมสันกรีนวูด โดนใจเทนฮาฟครับยังไงเขาได้ไป pre-season แน่นอน ตอนนี้กำลังซ้อมพิเศษครับผมลงซ้อมพิเศษ เมสันกรีนวูด ไอ้ไม้เขียว แล้วก็ กรีนวูดอ่ะสามารถเล่นได้ทั้งซ้าย ขวา และหน้าเป้าครับผม ถ้ามันซื้อไม่ได้จริงๆนะ กรีนวูดเนี่ยหน้าเป้าไปเลยจบซ้ายก็แรนฟอร์ด ขวาก็แอนโทนีหรือซันโชแต่ซันโชนี่มีข่าวว่า อะไรนะสเปอร์ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะได้ไปหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเขาเล่นขวาบอกเลย เล่นดีโคตรดีกว่าซ้ายอีก แล้วเล่นเนี่ยเหมือนตอนอยู่ดอร์ทมูลเลยเข้าตาโคตร assist ก็ดีลากเลื้อยก็ดีข้างขวานะครับ ยิงได้อีกต่างหาก คิดดูแล้วกัน แต่ยัง120ล้านปอนด์เนี่ยต้องใช้ให้คุ้มผมว่าแล้วก็ข่าวนะคิมมินแจนะ คิมมินแจเนี่ยตอนนี้บาเยิร์นเนี่ย <laughs> มีสิทธิ์มากกว่าเราอีกต่อให้เราบอกว่า เราได้แล้ว วันที่1กรกฎาคมรู้ผล ก็จริง แต่ถ้าเขา บาเยิร์นน่ะ เนี่ยแหละมันขึ้นอยู่กับเงินนะ ถ้าบาเยิร์น มีเงินมากพอเผลอๆเรา จบเพ คิมมินแจนะกองหลังนะ เกาหลีใต้นะ อดแน่ๆ แล้วก็ไอ้ pre-season ที่เขาว่าไปกันเนี่ยมีทั้งกรีนวูดมีไปกันทุกคนนะครับยกเว้นอะไรรู้ป่ะ DKR ไม่ได้ไปครับผมไม่รู้ว่าเพราะอะไร เห็นเขาว่ามีข่าวว่าทางซาอุอยากได้ตัวไปร่วมทีม ลีกซาอุนะ ของดาบิด DKR เนี่ย แต่ค่าตัวเขาอะ คือยอมลดค่าเหนื่อยก็จริงนะ ลดเหลือ 375,000 ปอนด์เนี่ยถามว่าเขาไม่โอเคไง ไอเราก็ไม่รู้นะว่าเขาจะต่อกับถ้าเขารักแมนยูจริง เขาก็ต้องยอมอะครับ อยู่จนแขวนถุงมือนะที่เขาเคยพูดนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขา จะยอมรับตรงค่าเหนื่อยนี้ได้หรือเปล่า นะ แล้วก็ ถ้าไม่ได้จริง เทนฮากก็มองมาแล้วว่าดาบิดลายานะแล้วก็คอตต้า แล้วก็อ่านเนี่ยนะผู้รักษาประตูของ อินเตอร์มิลานเนี่ย มีสิทธิ์3คนนี้ต้องรอดูนะ ตอนแรกก็จอร์แดนปิกฟอร์ดก็ไม่รู้มันหลายหลายหลายอย่างนะ เราต้องดูต่อไปใครจะไปรู้ ดาบิดเดเคอาอาจจะต่อสัญญาก็ได้ ผมว่านะพูดตรงๆนะดาบิดเดเคอานี่โคตรเหนียวแล้วเหนียวกว่าคนอื่นอีก บอกตรงที่จะซื้อเข้ามานะ แต่อยู่ที่ว่าเขาจะต่อหรือเปล่า ถ้าถูกใจ กดส่งดาวให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วย จะได้มีกำลังใจทำคลิป ไลฟ์สดออกมาดีๆ ให้คนชมนะครับ แล้วก็ ข่าวอะไรนะ ที่ลีโอเฟอร์ดินานด์บอกเกี่ยวกับกาตาร์ครับ มันก็ยังไม่ชัวร์ข่าว BBC เงี้ย ก็ยังไม่ชัวร์นะ น่าจะยืดเยื้อต่อไปนะครับของกาตาร์นี่แหละคือประเด็น เกเซอร์แม่งกวนตีนไม่รู้เพราะอะไรนะครับ แม่งยืดเยื้อไปทำหาเลยปิงเกาะชัดๆเขารำคาญกันหมดแล้วแฟนบอลแมนยูรอบโลกเนี่ยบอกเลยไม่ใช่ว่าแค่ไทยนะ ทุกคนที่เป็นแฟนแมนยูโคตรรำคาญมึงเลย ไอ้เกเซอร์ไอ้ปิงเกาะ เมื่อไหร่มึงจะจบสักทีหนึ่ง แม่งทำทีม งกก็งกเรื่องค่าตัวเนี่ยไอ้เรื่อง งกก็งกเรื่องการช้อปปิ้งเนี่ยมึงจะงกไปไหน แสดงว่ามึงเป็นหนี้เยอะมึงก็เลย ให้การช้อปปิ้งได้ไม่เยอะ ไม่เหมือนถ้ากาตาร์ได้มานะครับ มูฮัมหมัดอัลธานีนะ บอกเลยเต็มที่เลยเท่าไหร่ก็ได้ จะแพงแค่ไหนก็ไม่ซีเรียส ได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> แน่นอนแล้วครับ กองกลางอย่างเมสันอะไรนะอย่าง เมสันเมาส์ ก็ไม่แน่ คนอื่นอาจจะได้ตัวไป แต่ผมว่าถ้าเอามามันก็เนาะ ดีแคนไลท์เนี่ย ดูท่าน่าจะไม่ได้แล้วเห็นเขาว่าไปไหนวะไปอาร์เซนอลมั้ง ข่าวเฟสก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะซื้อตัวฟูลแลมต้องรอดูต่อไป คนทุกคนนะครับนักเตะทุกคนไม่มีใครอยากเป็นตัวสำรองหรอกมีแต่คนเขาอยากเป็นตัวจริงกันทั้งนั้น ร้อยทั้งร้อยนะครับ ไม่มีใครอยากลงเป็นตัวสำรอง คนทุกคนก็อยากเป็นตัวจริงโชว์ฟอร์มของตัวเองครับ ขนาดฟานเดอร์เบกอ่ะยังได้ไป pre-season เลยไม่แน่ครับบอสอาจจะดูฟอร์มใครจะไปรู้อาจจะไม่ต้องซื้อกองกลางมาก็ได้เอาฟานเดอร์เบกมาลงแทนกองกลางอย่างลงแทนอีริกเซนเพราะอีริกเซนเดี๋ยวนี้ เล่นไม่เคยครบ90นาทีครับไม่รู้ฤดูกาลหน้าใหม่ เขาจะลงได้ครบ90นาทีป่ะเพราะว่าเห็นทีไรก็เปลี่ยนครึ่งหลังทุกทีครับ อาจจะเป็นเพราะร่างกายด้วยแหละครับ <coughs> save <coughs> เขาเคยมีเกี่ยวกับโรคหัวใจ ตอนที่เขาอยู่ทีมชาติ นะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย ต้องรอดูนะครับ การซื้อนักเตะคนไหนจะมาคนแรก แล้วก็ WDKR เนี่ยจะต่อสัญญาหรือเปล่า ผมก็ลุ้นนะครับให้เขาต่อดีที่สุดแล้ว แม่งโคตร save สุดๆ save ให้ ทีมเราเนี่ย แม่งโคตรๆอ่ะแต่แค่ว่าเสียตรงเวลาโดนจุดโทษ แค่นั้นเอง ถ้าในเกมเนี่ย90นาทีบอกเลยแม่งโคตรเหนียว ไม่งั้นเขาจะได้ถุงมือทองคำทำไมครับ แม่งทำ clean sheet ได้แบบสูงสุดอ่ะในพรีเมียร์ลีกสุดยอดปะล่ะ ถ้าปล่อยไปแม่งโคตรโง่อ่ะ <laughs> บอกเลยถ้าปล่อยไปนั้นในทีมเราอ่ะ ผมว่า ตามที่ผมเห็นสมควรนะ work สุดแล้ว DKR เนี่ยณตอนนี้นะครับอยู่ยันแขวนตรงแหมอีกสัก1หรือ2ฤดูกาลอ่ะค่อยมองหาคนใหม่ก็ได้ ก่อนที่เขาจะแขวนถุงมือครับ ยังไม่ต้องรีบหาก็ได้ เราไปรอลุ้นเจ้าของใหม่ดีกว่าตอนนี้จะเป็นใคร แล้วมันจะขายไหมแม่งยืดเยื้อทำหาอะไรนานเหลือเกิน นะครับ อันนี้คือข่าวสารทั่วไปจากแมนยู มาไม่ได้ไลฟ์นานแล้วเนี่ย บอกเลยนานมาก ตั้งแต่จบฤดูกาลเนี่ยผมก็เลยยุ่งๆนิดนึง ต้องขอโทษแฟนๆด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามหรือเป็นกำลังใจส่งดาวให้ด้วยนะครับ ถ้ายังไง มีอะไรคืบหน้าก็จะเดี๋ยวมาไลฟ์ให้ฟังอีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม สวัสดีครับ
กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ